สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ นี่สำหรับใครที่ไม่เจอปู่ผ่องนานแล้ว มาตรวจกิจการนะคะวันนี้ มาตรวจกิจการบ้านสวยนะคะ
ตรวจเบิ่ง
ดึงลงโลดแมทนั่นนะว่าได้ ไปอันนี้ที่ศาลนะ
อืม
ตรวจกิจการนะคะ กิจการลูกเต้านะคะ
มันคือเสียเอาออกได้มันคือเป็นรถไปเนาะ
ฮะ
มันคือเสียเอารถออกได้
ใส่รถเอาออกไปใส่ ได้แล้วเนาะ
รถขาม
นี่เด็กก็เอารถใหญ่ออกมันก็ออกปองนั้น
เอากล้องนี้เนาะ
เออ
กล้องนี้ลูกรถติดเลย
ชมบ้านสวย โพจอยลงได้นี่แม่นบ่รถหุ่นแม่นบ่
เออลดลงแล้ว
กินข้าววันละกี่ครั้ง
สอง
กินข้าวมื้อละสองเทื่อ
ลดลงมาอยู่
สร้างล่าสุดเมื่อใด
99
สร้างล่าสุดเมื่อใด
ว่านนะ
ไปหาหมอ ไปขอยาได้อยู่บ่
ได้เลยเว้ย
ลดลงเหลือเท่าไหร่
ก่อนโควิด ช่วงโควิดแล้ว หมอว่า ส่งยาไปให้อยู่บ้านในวิทย์โควิดเจ้าบ่มาตามนัดเพิ่นว่าเอาไว้เบิด
ไปเมื่อวานนี่คนหลายบ่ไปโรงพยาบาล
หลายอยู่เด้
เลยนัดเพิ่นบ่ว่าแต่ละหมอเพิ่นบ่ให้บ่
บ่ บ่
บ่ให้เนาะ
ไปสอบบัตรใหม่
เออ
เขาก็ไปส่งไปสอบใหม่
น้ำหนักลดลงจักโลก็
สาวหนึ่ง104บางโควิด
เออ
ติดอยู่ทำไม
104 โล
ไม่ร้อยไหม เดี๋ยวนี้99
99โอ้ลดลงตั้ง5 โล
99แล้ว
ลดลง5 โลนะพ่อ ได้การได้การ ยามมื้อแลงเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวพร้อม พ่อไปเองนะคะ ไปคนเดียวนะคะ ขี่มอไซค์ไป แข็งแรงอยู่ ว่าสิเมารถสำล้อให้ก็บ่ยอม ไปเอง ขี่รถไปเอง
มันพอไปได้อยู่
พ่อไปได้อยู่ก็บ่อยากยากลูกเต้า
นี่แหละเนี่ยไปได้
เก่งมาก
เอาคือ
บ่ได้หนังสือแต่ว่าเฮ็ดเป็น ไปอัน
นานมาก
อาศัยถามเอาบ่พ่อ
เออถามแล้ว
ถามเอาแล้ว ถามเจ้าหน้าที่เขาเจ้าเอาเฮ็ดจังใดไปจังใดมาจังใด เคยพาไปหลายรอบแล้ว ทีนี้พ่อก็ไปเองได้
หลายรอบไปแล้ว จนจือแล้วหม
คล่องแล้วคล่องขั้นตอนแล้ว
อก็จนจือแล้ว น้องคือน้องเขาเคยมาอยู่ว่าบอก
ใช้ได้ยังลุงเสือ ได้หยังได้หยังไปหน้ามานั่นไปมัดเข่านั่นใส่
บ่มีหยัง
ปลาบ่ลงรีบ่
บ่
บ่มีจักโต
มีแต่สิหมกหนูล่ะกินอยู่บ่
กินกินเอาลงไปส่งเลยเด้อ
มกใส่หยัง
ผักสะเงงนะก็เก็บมาน้อยหน่อย
มันมีเท่านี้
มันอึด
ข่อยกับอีเบียเอาไปปลูกหั้นนะให้ใกล้ๆเถียงนะใส่มันตายเบิด
บ่มี
บ่มีดอก
เพราะว่าปลูกแล้วบานี้ก็น้ำไง
น้าสะใภ้มีอยู่
น้ำท่วม
เคยเอาไปปลูกอยู่
ปลูกแล้วก็น้ำท่วมให้ใกล้ๆเถียงนะ
เดี๋ยวหนูตัวหนูเมื่อวานนี่
พักกันจอง
บักเทือกแดดมันยองเอาอยู่นี่
อืม
ประมาณ
หมูคุกตัวบักใหญ่หนึ่ง
อ่อนหมอกเอาเลย
มกเด้อลงไปส่งในเด้อสิถ่ากิน
หนูไม่
ยังมื้อเช้านี่บ่
วานนี้
มกเช้านี่บ่
มกเช้านี่ละ
เออเออ
ตัดใบตองแต่เมื่อวานนี้ท่านได้มกอยู่
เป็นอะไร
แต่ยังบ่ทันนั้นยังอยู่เดินอยู่ยังบ่ทันได้เก็บ เมื่อย
เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ถึงไหนแล้ว ตอนนี้บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยนะคะฝนจะตกนะคะ 7 โมงกว่าแล้วนะตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีพายุหรือเปล่าวันนี้
บ่ทันได้แล้วเพิ่นเก็บสียังทันได้แล้ว
มามาอาเซีย มาตรวจกิจการอยู่ ผู้รับเหมา
อืม
เออเออ
ผู้รับเหมาลิ้นหอยแล้ว
ตรวจตามเนี่ยมันก็หอย
ตรวจการอยู่ตรวจการอยู่
โอ้มาแต่เช้านะคะ
อันนี้อิหยังอันนี้
โอ้สะโคกตัวนี้
ชักโครก
โอ้คนว่า
โคกแบบลาดเอา โอ้ยบ่าวหนูเพิ่นมักสีขาว เอาแต่สีขาว
ขับไปเบิ่งข้างในพวกตรวจกิจการอยู่เจ้า
ทั้งคนเปิดกลางพวก
อันนี้เขา
โอ้เด้เพิ่น
ข้าวเหนียวเลยเนาะโพะเปิดแล้ว โอ้มันจังซี่ล่ะเนาะคนบ่เคยอั่นมีเฮือนกระจกเนาะ
ว่าแม่นกระจกเบิด
มันใส
กระจกกันแล้วพวกมันอาศัยโอ้ว่าแม่นกระจกเบิดแล้วอะ
เปิดไฟบัดนี้เปิดไฟอาเซีย
เปิดไฟ ภายนอกเออทางนี้ข้างใน
เป็นข้างนอก
แมน เป็นข้างนอก
โอ้ยเหม็นสีเหม็นเฮือนใหม่
แมน มันเป็นสีน้ำมัน
อืม
สีนี่แหละเขาทาโก๊กๆนี่แหละ มันก็เลยเหม็น
สวยงามมาก
สีฟ้า
มากข้อยก็มักสีฟ้านี่ล่ะ
ฝ้าอ่อนเนาะ
เออเออ
มันเย็นตาเนี่ย
แมนแมนข้อยก็มัก
สีฟ้าอ่อน
เพราะว่าในห้องข้อยก็ทาสีฟ้า
ทารอบเดียวแล้วเนี่ยยังไม่ได้ซ้ำอีกอยู่
โอ้ยพอก่อนก็ได้มั้ง
มันเหลือเนี่ยสีเหลืออยู่ทางหนึ่ง
เหลือก็เอาไว้ก่อน
ทางครัวคนน่ะ
ข้อยว่ามันสีเข้มโพดมันจะบ่งาม
สิ้นเดือนก็จะ มีอันของมา
โดนไปเลยมันสิขึ้นบ้านใหม่
นี่นะคะ ห้องนะคะ
จ้ะ จะไปไอเสียรอลงมือไหนอยู่
อันนี้ห้องเบา
มันแล้วของน้ำมันถ่ายแล้วบ่
เบาบิ๊กนะคะ
บ่ทันได้แล้ว
ห้องเบาเนาะตรงกลางเนาะอันนั้นห้องลุงเสือภาษา
ยางของน้ำนี่สร้างบ่ทันได้ว่างบ่ทันได้ให้อยู่ ของน้ำ
สร้างได้สร้างหลอด
สร้างหลอดคือเก่าเลย
สร้างคนเก่าพูดละเข้าขึ้นบ้านแล้วพูดละวะทั้งขึ้นเฮือนใหม่ก็ได้
สร้างคนเก่า บอกเพิ่นว่า
แม่นบ่
<coughs> แล้วเงินยายสินนี่ล่ะ
อ๋อแล้วอ๋อ
ปูกระเบื้องให้ยายสินอยู่
ถ้าได้เสาร์อาทิตย์ก็ดีจะได้บ่ต้องลางาน
ครับเนาะ
คักเนาะปูว่า
เพราะว่าคักเนาะคนนะ
เราตัวใหญ่พอดีบุกี
ค่ะค่ะ
พอดีรูปเสาแล้ว
ข้างในบุกี ข้างนอกจะโซ่แล้ว โอ้
ถ้าเฟอร์นิเจอร์มาก่อนจังสิขึ้น ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละ
โอ้ได้มันปั๊มลงมัน
ปั๊มลงมาแต่พุ่นแหละเขาเอาคนเอามาแต่กกอก
โอ้มันมาไปแต่สูบรถเป่ารถเนาะ
มาไว้เป่ารถ
งามบ่พ่อ
งาม
งามงามคักคัก
งาม
แต่ว่ากระจกมันใสโพดเนาะเกือบส้นเนาะเมื่อกี้เนาะแล้วกุมไง
กุ้มแกะ
ห้อยมันหลายเทื่อ
กุมแกกระจกอยู่
หลายเทื่อหรือต้นกระจก
ส้นแล้ว
ต้นอะไรอย่างเงี้ยมันใสค่ะ
ครับหรือบอก
สวยงามมาก
ยัง ไว้นั่นแหละ ลุงเสือสิเฮ็ดหยังกินเนาะคือหอมห่วยๆเราอันนั้นบ่
เริ่มหอมแล้ว ลุงเสือแกงหนู
ลาบนกเพิ่นแม่น
เพิ่นว่าหัวลำนก
ลาบปาก
ลาบนกบ่
เออ
กินสองเทื่อแล้วเด็กน้อยเขาบ่กิน
ไม่ได้กินสมะ โอ้ครับหัวละลำนกเห็นเมื่อวานนกเจ้า
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มื้อนี้เพิ่นสิลาบหนูมื้อนี้แกงหนูบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิหมก
เป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ
บ่ หมก
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ